พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สิบแปดคัมภีร์ขุททกนิกายเปตวัตถุว่าด้วยเรื่องนางมัตตาเปรต ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งเปตวัตถุคัมภีร์ปรมัตถทีปนีนั้นว่าเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาทรงประทับอยู่ที่ พระเชตวนารามได้ทรงปรารภหญิงเปรตผู้ชื่อว่ามัตตาให้เป็นต้นเหตุ จึงได้ทรงตรัสเทศนาไว้ว่านักคา ทุพันนรูปาสิเป็นต้น ดังได้แสดงมาว่ามีกลุ่มพีคนหนึ่งที่กรุงสาวัตถีเป็นคนมีความเชื่อถือเลื่อมใส ส่วนภรรยาของเขา ไม่เป็นคนมีความเชื่อถือเลื่อมใสนะเป็นคนที่มีนิสัยขี้โกรธ มีชื่อว่านางมัตตา ครั้งนั้นกลุ่มพีนั้นได้หาหญิงใหม่นะผู้มีชื่อว่านาง ติสามาจากตระกูลที่เสมอกันมาตั้งให้ เป็นภรรยาด้วยกลัววงตระกูลจะขาดสูญเพราะนางมัตตานั้นไม่มีบุตร นางติสานั้นเป็นคนมีความเชื่อถือเลื่อมใส เป็นที่รักใคร่พอใจของสามีต่อมาไม่ช้าก็มีครรภ์ ล่วงมาได้สิบเดือนก็คลอดบุตรตั้งชื่อบุตรว่า ภูตะกุมารหรือว่าพูดกุมาร นางทิสานั้นก็ได้เป็นใหญ่ในบ้านเรือนได้บำรุงพระภิกษุสี่องค์โดยเคารพ ส่วนหญิงมันนั้นก็ริษยาอยู่มาวันหนึ่งเวลาหญิงทั้งสองนั้นสระผมแล้วก็ยืนอยู่ ในขณะที่กำลังผมเปียกชุ่มๆกุดุมพีผู้มีความรักผูกพันอยู่กับนางติสา โดยเห็นว่านางติสาเป็นผู้มีคุณงามความดีจึงได้ยืนพูดด้วยอยู่หลายคำนางมัตตาทนดูอยู่ไม่ได้ ก็กวาดขี้ผงแล้วก็นำออกไปเทรดศีรษะนางติสา ต่อมาภายหลังเวลานางมัตตานั้นได้ตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดในกำเนิดเปรตได้เสวยทุกขเวทนาห้าประการด้วยกรรมของตน ก็ทุกห้าประการนั้นก็ปรากฏอยู่ตามพระบาลี อยู่มาวันหนึ่งนางเปรตนั้นก็ได้แสดงตนให้ปรากฏอยู่ข้างหลังเรือนนางติสาได้เห็นแล้วก็จึงถามว่า เจ้าผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดมีร่างกายซูบผอมมีเส้นสะพรั่งขึ้นทั้งตัว แล้วก็มีซี่โครงนูนขึ้นซึ่งอยู่ในที่นี้เป็นใคร นางเปรตนั้นตอบว่าข้าพเจ้าชื่อว่ามัตตาส่วนตัวเธอผู้ชื่อว่าติสาได้เป็นหญิงร่วมสามีของเราในปางก่อน เราได้ทำบาปกรรมแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเปรตนางติสาจึงถามอีกว่าเจ้าได้ทำบาปกรรมอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจ เจ้าได้มาเกิดเป็นเปรตด้วยบาปกรรมอันใด นางเปรตก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนดุร้ายชอบกล่าวแต่วาจาหยาบคายเป็นคนตระหนี่เป็นคนโอ้อวดกล่าวแต่ถ้อยคำที่ไม่ดี เวลาตายแล้วจึงได้มาเกิดเป็นเปรตเช่นนี้นางติสาจึงว่าสิ่งทั้งปวงนี้เรารู้อยู่เจ้าเป็นคนดุร้าย อย่างไรเราก็รู้เราจะขอถามสิ่งอื่นต่อเจ้า เจ้ามีศีรษะเต็มไปด้วย ฝุ่นด้วยเหตุอันใด นางเปรตตอบว่าเวลาเธอสระผมใหม่แล้วก็นุ่งห่มใหม่ข้าพเจ้าซึ่งแต่งตัวดีกว่าเธอแต่สามีไม่พูดกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เกิดความริษยาเกิดความโกรธหอบเอาฝุ่นไปโรย แล้วก็โปรย ลงที่ศีรษะของเธอ ข้าพเจ้ามีขี้ฝุ่นเต็มศีรษะเช่นนี้ก็เพราะผลแห่งกรรมอันนี้ นางติสาก็จึงถามต่อไปว่าการที่เจ้าโปรยฝุ่นลงที่ศีรษะของเราเราก็รู้ดีแล้ว เราก็ถามสิ่งอื่นตอบเจ้าว่าเจ้าเป็น หิดทั้งตัวนี้ด้วยผลกรรมอันใดนางเปรตตอบว่าเธอได้ปรุงยาไว้ขนาดหนึ่งข้าพเจ้าได้นำผล นะซึ่งเป็นเต่าร่างไปโปรยลงในที่นอนของเธอ ด้วยกรรมอันนั้นข้าพเจ้าจึงได้เป็นหิดเต็มตัวเช่นนี้ นางติสาจึงว่าข้อนี้เราก็รู้แล้วขอถามสิ่งอื่นต่อเจ้าเหตุไรเจ้าจึงไม่มีเครื่องนุ่งห่มเช่นนี้ นางเปรตตอบว่าเวลาพวกเพื่อนฝูงและพวกญาติมาประชุมกันเธอกับสามีก็มัวแต่สนทนากันข้าพเจ้าจึงนำเอาผ้าของเธอไปซ่อนเสียด้วยกรรมอันนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่มีผ้านุ่งห่มในบัดนี้ นางติสาจึงว่าข้อที่เจ้าซ่อนผ้าของเรานี้เราก็รู้แล้วเราก็ถามสิ่งอื่นต่อไป เหตุอะไรเจ้าจึงมีกลิ่นตัวเหมือนกับกลิ่นคูถ นางเปรตตอบว่าเพราะเหตุที่ข้าพเจ้าได้นำเอาของหอมดอกไม้เครื่องลูบไล้ของเธอไปทิ้งเสียในหลุมคูถก็จึงได้มีกลิ่นตัวเหมือนกับกลิ่นคูถเช่นนี้ นางทิสาจึงว่าข้อนี้เราก็รู้แล้วก็ถามต่อไปอีกว่าเหตุไรเจ้าจึงลำบากยิ่ง นางเปรตตอบว่าเมื่อทรัพย์สมบัติของเราทั้งสองมีอยู่เสมอกันแต่ว่าข้าพเจ้า ไม่ได้ทำที่พึ่งไว้แก่ตนจึงได้มาลำบากอยู่เช่นนี้ นางทิสาจึงว่าเจ้าได้รับบาปกรรมตามที่เจ้าได้บอกแก่เราแล้วนี้เราก็ทราบแล้ว เจ้าเห็นจะได้สุคติยากด้วยบาปกรรมเหล่านั้นเจ้าเห็นเราผู้ทำให้เป็นประโยชน์แก่เจ้าว่าเป็นข้าศึกของเจ้า เจ้าจึงได้ริษยาเราเจ้าจงดูผลแห่งบาปกรรมของเจ้าเถิด พวกทาสีได้มีอยู่ในเรือนของเจ้าและเครื่องประดับเหล่านั้นเจ้าก็ได้ครอบครองไว้ ไม่ยอมให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเจ้าจงรู้เถิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายย่อมเป็นของไม่ยั่งยืน เจ้าไม่ควรริษยาใครไม่ควรตระหนี่ต่อใครคราวนี้กุฎุมพีผู้เป็นบิดาของ แห่งบุตรของเราซึ่งมีชื่อว่าภูตกุมารหรือว่าภูตกุมารกำลังมาจากตลาด ถึงอย่างไรก็ดีเขาคงให้ทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่เจ้า เจ้าอย่าได้ไปจากข้างหลังเรือนนี้ นางเปรตได้ฟังคำนี้เมื่อจะ บอกอัธยาศัยของตนก็จึงบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดมีร่างกายซูบผอม มีเส้นสะพรั่ง ขึ้นทั้งตัวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่น่าอายแห่งหญิงทั้งหลาย อย่าให้บิดาของภูตกุมารหรือว่าภูตกุมารได้เห็นข้าพเจ้าเลย นางติสาก็จึงว่าถึงอย่างนั้นเราจะให้สิ่งใดแก่ครับ จะให้สิ่งใดแก่เจ้านะ เราจะทำสิ่งใดให้แก่เจ้าเจ้าจึงจะมีความสุขได้ นางเปรตตอบว่าเธอจงขอภิกษุสี่องค์มาจากสงฆ์ แล้วก็ กับขอบุคคลสี่คนมาจากสงฆ์แล้วก็ถวายอาหาร เมื่อถวายอาหารแล้วก็จงแผ่ส่วนบุญกุศลให้แก่ข้าพเจ้าเมื่อนั้นแหละข้าพเจ้าจึงจักสมบูรณ์ด้วยความสุขทั้งปวง คำว่าบุคคลสี่คนนั้นกล่าวคือภิกษุนิมนต์โดยเฉพาะเจาะจงได้ใจความว่านางเปรตบอกว่าให้ขอภิกษุมาจากสงฆ์สี่องค์กับนิมนต์ภิกษุโดยเฉพาะตัวมาอีกสี่องค์ให้มารับไทยธรรมอันนี้ นางทิสาก็รับว่าได้จึงนิมนต์พระสงฆ์แปดองค์มาฉันอาหารแล้วก็ถวายจีวรแล้วก็แผ่กุศลให้ พอนางเปรตนั้นได้อนุโมทนาก็ได้มีผ้าทิพย์เกิดขึ้นพร้อมด้วยอาหารทิพย์ได้กลายเป็นนางเทพธิดาทันที ลำดับนั้นนางเปรตนั้นก็จึงได้กลายเป็นนางเทพธิดามีร่างกายที่สดใส แล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มอันดีงามนุ่งห่มผ้าที่ดีกว่าผ้าชาวกาสีทั้งประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวง แล้วก็ไปแสดงตนให้ปรากฏแก่นางติสาในเวลาราตรี นางติสาก็จึงถามว่านี่แน่เทวดาเจ้ายืนอยู่ด้วยรัศมีอันรุ่งเรืองเจ้าทำให้ทิศทั้งปวงสว่างเหมือนกับ ดาวประกายพฤกษ์เจ้ามีรัศมีและก็ทิพยสมบัติเช่นนี้เพราะอะไร เวลาเจ้าเป็นมนุษย์ได้ทำบุญสิ่งใดไว้นางเปรตตอบว่าข้าพเจ้าชื่อว่ามัตตาส่วนเธอผู้ชื่อว่าติสาได้เป็นหญิงร่วมสามีของข้าพเจ้า ได้ทำบาปกรรมแล้วก็ได้เกิดเป็นเปรตข้าพเจ้าได้อนุโมทนาต่อทานของเธอจึงได้ทิพยสมบัติเช่นนี้ ขอเธอพร้อมกับพวกญาติจงมีชีวิตยืนนานเถิดดูก่อนน้องหญิงครั้นเธอประพฤติธรรมและให้ทานในชาตินี้แล้ว เธอก็จะได้ไปเกิดในที่อันไม่มีความเศร้าโศกซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้มีอำนาจเธอจงกำจัดมลทินคือความตระหนี่ แล้วก็จงได้ไปเกิดในสวรรค์เถิดลำดับนั้นนางติสาจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกุดุมพีผู้เป็นสามี กุดุมพีก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายฟังภิกษุทั้งหลายก็ได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็จึงทรงทำเรื่องนี้ให้เกิดแล้วก็ตรัสเทศนาสั่งสอนประชุมชนให้กำจัดเสียซึ่งบาปอกุศลมีความตระหนี่เป็นต้น มหาชนได้ฟังแล้วก็สลดใจก็จึงกำจัดมลทินมีความตระหนี่เป็นต้น แล้วก็ให้ทานรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาเวลาสิ้นอายุแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ก็สิ้นเรื่องนางเปรตผู้ชื่อว่านางมัตตาเพียงเท่านี้ ก็เลยเรื่องเปรตนางมัตตาดังที่แสดงมาแล้วนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจอย่างดียิ่งให้แก่ผู้ฟังทั้งหลายเพื่อไม่ให้ทำบาปกรรมนานาประการเพราะ ว่าบาปกรรมชนิดอะไรที่บุคคลทำไว้แล้วย่อมให้ผลเป็นทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึงสมควรที่คนทั้งหลายจะงดเว้นจากบาปกรรมทั้งปวงให้จงได้ บาปกรรมที่นางมัตตาเปรตได้ทำไว้นั้นก็มีอยู่หลายประการนะข้อแรกก็คือนางมัตตาเปรตเกิดความริษยาหึงหวง แล้วก็เท นะเป็น ขี้ฝุ่นรดศีรษะของนางติสสานะก็จึงได้เกิดเป็นเปรตขี้ฝุ่นเต็มศีรษะ ข้อที่สองก็คือนางมัตตาได้เอาผลเต่าร้างไปโปรย ลงบนที่นอนของนางติสสาก็จึงได้เกิดเป็นเปรตคันไปทั่วตัวอยู่เป็นนิจ มีเม็ดเหมือนกับหิดด้าน นะซึ่งเป็นหิดตอ นะคล้ายๆกับเป็นหิดด้านหิดตอนั่นเองนะ ข้อที่สามนางมัตตาก็ได้ซ่อนผ้านุ่งของนางติสาก็จึงได้ไปเป็นเปรตเปลือยกาย ข้อที่สี่นางมัตตาได้นำเอาเครื่องหอมของนางติสาไปทิ้งเสียในหลุมคูถด้วยความริษยา ก็จึงได้เป็นเปรตมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับคูถ ข้อที่ห้านางมัตตาได้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นก็จึงได้เกิดเป็นเปรตที่ อดอยากอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นไม่ควรที่ใครๆจะทำบาปกรรมสิ่งใดไว้เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าโทษแห่งความริษยาความหึงหวงย่อมบันดาลให้เป็นไปได้หลายประการเพราะฉะนั้น ขอสตรีทั้งปวงจงอย่ามีความริษยาหึงหวงเพราะถ้ามีความริษยาหึงหวงเกิดขึ้นแล้วความเกลียดความโกรธและบาปกรรมอื่นๆก็จะเกิดขึ้นตามกันจากบันดาลให้ทำบาปกรรมต่างๆไว้ แล้วก็ได้ไปทนทุกขเวทนาในนรกหรือเปรตวิสัยเปรตอสุรกาย ดังนางมัตตาที่แสดงมาแล้วนี้เป็นอุทาหรณ์ แต่นางมัตตานี้ก็ยังมีบุญที่นางติสาผู้เป็นอนุภรรยาได้ทำบุญแผ่กุศลไปให้จึงได้พ้นจากความเป็นเปรตดังที่แสดงมานะก็ขอ ความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ